ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาชีวะอัปเดต
อาชีวะอัปเดต
สวัสดีครับ ถามครับ
สวัสดีค่ะ พีมค่ะ
ครับผมสำหรับอาชีวะอัปเดตของเราในสัปดาห์นี้นะครับ มีข่าวอะไรที่น่าสนใจมาอัปเดตกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะไปที่ข่าวแรกนะคะ เราลงใต้กันไปหน่อยดีกว่าค่ะ กับวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้จัดพิธีมอบนวัตกรรมนะคะ ภายใต้ความร่วมมือเพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์ สู่การใช้ประโยชน์ให้กับตัวแทนวิสาหกิจชุมชนค่ะ Co-funding ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะด้านวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีนะคะนำโดยผอ.สำนักงานการวิจัยแห่งชาติผอ.สำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาค่ะ แล้วก็ผอ.วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีนะคะได้จัดพิธีส่งมอบนวัตกรรมนะคะ ภายใต้ความร่วมมือเพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์สู่การใช้ประโยชน์ค่ะ Co-funding ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็มอบนวัตกรรมนะคะ ให้กับวิสาหกิจชุมชนจำนวน หก ชุมชนค่ะ เพื่อนำไปเพิ่มมูลค่าในชุมชน ด้านดรวิภารัตน์นะคะเขาสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเนี่ยได้ร่วมมือกับสำนักวิจัยและการและพัฒนาการอาชีวศึกษาค่ะได้สนับสนุนในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์สู่การใช้ประโยชน์จริงนะคะ แล้วก็ทักษะของทีมผู้ประดิษฐ์อาจารย์และนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีเนี่ยในการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์เพื่อชุมชน ซึ่งตอนนี้วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ได้พัฒนาสิ่งประดิษฐ์แล้วก็นวัตกรรมเนี่ยเพื่อยกระดับคุณภาพการผลิตนะคะจำนวน สี่ โครงการในชุมชนจำนวน หก ชุมชนด้วยกันค่ะ ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ นวัตกรรมของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีเนี่ย ก็สามารถคว้ารางวัลนะคะ ได้ถึง ห้า รางวัล รองชนะเลิศระดับนานาชาตินะคะ ในงานไต้หวัน Innotech Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่ประเทศไต้หวันค่ะ แล้วก็เราเนี่ยนะคะ สามารถส่งมอบนวัตกรรมนี้เนี่ยให้กับชุมชนนะคะ เพื่อนำไปใช้เพิ่มมูลค่าของชุมชนได้อีกด้วยค่ะ
อืมทีนี้เอ่อวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้พัฒนาสิ่งประดิษฐ์แล้วก็นวัตกรรมมี สี่ โครงการใช่ไหมครับ แล้วก็ส่งมอบให้กับ
ใช่ค่ะ
หก ชุมชน มีโครงการอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีนวัตกรรมนะคะ เครื่องอบและเครื่องลมควันปลามูลค่าสูงนะคะ ที่ให้กับวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาเมง อำเภอบ้านนาเดิมค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องป่นเปลือกหอยนางรมนะคะ แล้วก็หอยชนิดอื่นๆเนี่ย ให้กับวิสาหกิจชุมชนบ้านเปลือกหอยแหลมทราย อำเภอไชยาค่ะ แล้วก็ มีที่ วิสาหกิจชุมชนประมงพื้นบ้านปากกระแดะค่ะอำเภอกาญจนดิษฐ์ยังมีเครื่องบรรจุการทำก้อนเห็ดนะคะในวิสาหกิจชุมชนคีรีรัตน์เกษตรยั่งยืนค่ะอำเภอคีรีรัตน์นิคมค่ะแล้วก็ยังมีเครื่องคั่วกาแฟด้วยโอ่งในวิสาหกิจชุมชนเขาเสียบหมอกนะคะอำเภอพนมค่ะ
อืมซึ่งเอ่อนอกจากวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีแล้วเนี่ยวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลกเองก็ยังได้มอบนวัตกรรมแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ให้กับชุมชนอีกด้วยเช่นกันนะครับนายชาญชัยประทีปเกาะผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลกเองได้ส่งมอบนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์มีเครื่องอบขนมทองพับเครื่องอบกระจูดแล้วก็เครื่องขัดกะลามะพร้าวได้ส่งมอบให้กับนายอำเภอตากใบเพื่อที่จะส่งมอบให้กับชุมชนในอำเภอตากใบต่อไปนั่นเองครับด้านว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์สิริวัลลภผู้นายอำเภอของที่อำเภอตากใบเนี่ยได้กล่าวว่า จะเอานวัตกรรมหรือว่าสิ่งประดิษฐ์ทั้งสามอย่างนี้เนี่ยไปมอบให้กับชุมชนเพื่อที่จะต่อยอดในการสร้างอาชีพเสริมรายได้สร้างโอกาสให้กับประชาชนต่อไปนั่นเองครับ สำหรับนอกจากวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลกแล้ววิทยาลัยเทคนิคเขาวงเองที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้โชว์ฝีมือเพาะไข่ผำด้วยสเปกตรัม แอล อี ดี ดันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นั่นเองครับผม ด้านวิทยาลัยเทคนิคเขาวงจังหวัดกาญจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำเสนอนวัตกรรมโรงเพาะเลี้ยงและเร่งการเจริญเติบโต การนำไข่ผำแบบออร์แกนิกด้วยสเปกตรัม แอล อี ดี เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงไข่ผำไข่ผำคืออะไรหลายๆคนอาจจะสงสัยบางคนอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำไข่ผำเองเนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่งเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กสีเขียวลอยน้ำ กลิ่นของมันจะคล้ายๆกับชามัทฉะอ่า
อืม
ซึ่งแต่ว่า กลิ่นเนี่ยมันจะอ่อนกว่าชามัทฉะนั่นเองแล้วก็คนอีสานเนี่ยมักจะนำไปทำเป็นกับข้าวอย่างเช่นแกงแกงอ่อมแกงคั่ว
ค่ะ
รวมทั้งไข่เจียวไข่ผำเองก็อ่า
กำลังฮิตเลยนะคะ
อ่าใช่ครับจุดเด่นของไข่ผำเองแหละคนอาจจะสงสัยว่าไข่ผำเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรบ้างจุดเด่นของมันก็คือมีโปรตีนถึงร้อยละสี่สิบ รวมทั้งวิตามิน บี สิบสอง ด้วย น้องกลวัฒน์ที่เป็นคนคิดค้นนวัตกรรมนี้เนี่ยได้บอกว่าตัวนวัตกรรมการเพาะเลี้ยงไข่ผำก็คือใช้วิธีการเลี้ยงแบบระบบปิดคำว่าระบบปิดก็คือเป็นการเลี้ยงในโรงเรือนแล้วก็ ให้คนเนี่ยเข้าไปดูแลน้อยที่สุดซึ่งเขาก็ได้ใช้นวัตกรรมที่เรียกว่าตู้ control อัตโนมัติหรือใช้ระบบ ไอ โอ ที Internet of Things ซึ่งเป็นการ สามารถที่จะกำหนดเทคโนโลยี กำหนดการเปิดปิดไฟฟ้าอุณหภูมิหรือว่า
ค่าแสงต่าง
ค่าแสงถูกต้องเพื่อที่จะ ทำให้คนเราเนี่ยเข้าไป
ดูแลได้น้อยที่สุด
ดูแลได้น้อยที่สุดถูกต้องใช่ครับ โดยที่ข้อมูลพวกนี้ก็จะถูกส่งผ่านระบบ iCloud ใน ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็สามารถควบคุมระบบต่างๆ ผ่านคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนหรือวิทยาลัยได้ด้วย จุดเด่นของนวัตกรรมนี้เนี่ยแน่นอนว่าเนื่องจากเป็นนวัตกรรมที่ใช้คนในการเลี้ยงน้อยอาสามารถที่จะเลี้ยงที่ไหนก็ได้ ถ้าพูดถึงไข่ผำราคาของไข่ผำเองในตลาดเนี่ยถ้าเป็นแบบแห้งกิโลกรัมละ ห้าพัน บาท อันนี้สำหรับฟาร์มใหญ่ๆ แต่ถ้าเป็นราคาในชุมชน ถ้าเป็นแบบสดจะตกราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ในขณะที่แบบแห้งก็จะกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท แต่ว่าแบบแห้งเนี่ยก็คือจะต้องเอาไข่ผำไปตากแดดก่อน ซึ่งสิบ กิโลกรัมจะได้ไข่ผำเพียงแค่ สามถึงสี่ ขีดเท่านั้นเอง มันจะไม่ถึง หนึ่ง กิโล
ค่ะ
ฉะนั้นกว่าจะได้ไข่ผำออกมาแต่ละกิโลเนี่ยค่อนข้าง เอ่อ ใช้ปริมาณที่เยอะ แล้วก็ต้องใช้แดดในการตากให้แห้งด้วย ราคาก็เลยมี เอ่อ สูงขึ้นนั่นเองครับ จะเห็นว่าตัวนวัตกรรมนี้สามารถที่จะทำให้เรามีไข่ผำที่จะเอามาใช้ในการบริโภคได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าพยายามที่จะ เอ่อ ดันเป็นพืชเศรษฐกิจอยู่นั่นเองครับผม
ค่ะพี่ไทม์
อ่า ต่อมาเป็นเรื่องของการทำความร่วมมืออาชีวะเราก็ได้มีการทำความร่วมมือกับสถานประกอบการหรือว่าหน่วยงานต่างๆมากมาย มีหน่วยงานไหนบ้างครับน้องพิมพ์
ค่ะเราไปเริ่มกันที่เอ่อการทำความร่วมมือแรกนะคะก็จะเป็นอาชีวะไทยกับอาชีวะจีนนะคะได้จับมือการพัฒนาหลักสูตรนะคะตอบโจทย์ตลาดแรงงานยุคใหม่ค่ะ ค่ะด้านเอ่อพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาทางวิชาการค่ะครั้งที่สี่ภายใต้โครงการความร่วมมือด้านอาชีวศึกษาไทยจีนสองร้อยสิบสาขาค่ะ
อืมครับ
ซึ่งพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะคะหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้บอกว่ารัฐบาลเนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องของทุนมนุษย์นะคะเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประเทศค่ะมีการพัฒนาการศึกษานะคะให้มีความยืดหยุ่นทั้งในแล้วก็นอกระบบค่ะแล้วก็ยังส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอีกด้วยค่ะโดยใช้เทคโนโลยีนะคะเข้ามามีส่วนช่วยในเพื่อลดภาระนะคะลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษาของผู้เรียนค่ะแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการเรียนสองภาษาอีกด้วยค่ะซึ่ง เรานะคะก็ได้ใช้ปัญญาประดิษฐ์นะคะในการเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาค่ะแล้วก็สามารถใช้ได้ในชีวิตจริงส่งเสริมการปฏิรูประบบอาชีวศึกษาแล้วก็อุดมศึกษานะคะให้ตอบสนองต่อความต้องการแรงงานในอนาคตด้วยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากความร่วมมือทั้งสองประเทศนะคะจะเห็นได้ว่าให้ความสำคัญในด้านการจัดการศึกษาแล้วก็พัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษาไทยจีนค่ะโดยเรานะคะมีเป้าหมายที่สำคัญก็เพื่อให้นักศึกษานะคะเรียนรู้มีทักษะค่ะแล้วก็สมรรถนะภาษา ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เรียนรู้วัฒนธรรมนะคะ ทั้งในการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตในต่างประเทศอีกด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีรายได้ระหว่างเรียนค่ะ มีงานทำนะคะ แล้วก็เมื่อสำเร็จการศึกษาเนี่ยสถานประกอบการไทยจีนนะคะก็ จะ
สามารถที่จะ ทำความร่วมมือหรือว่าต่อยอดกันต่อไป
ใช่ค่ะพี่ทาม
อา ครับ
ซึ่งความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนนี้นะคะก็ได้ร่วมกันพัฒนาหลักสูตรค่ะปวส
อืม
อ่าอ่า
ทวิวุฒิไทยจีนคือต้องบอกว่าไทยกับจีนเรามีการทำความร่วมมือกัน
ใช่ค่ะ
ก็คือร่วมกันที่จะเหมือนทำ เอ่อ ทั้งหลักสูตรหรือว่าทำโครงการต่างๆ อย่างอันแรกก็คือเป็นการพัฒนาหลักสูตรร่วมกันเป็นหลักสูตรปวส
ใช่ค่ะ
อ่า เมื่อ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นทวิวุฒิไทยจีน คำว่าทวิวุฒิก็คือได้วุฒิทั้งสอง
ได้วุฒิทั้งไทยแล้วก็ทั้งจีนด้วยค่ะอ่า
สถาบัน อา ครับ มีทั้งหมด
เรา
สิบแปด สาขาด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็บวกภาษาจีนเพิ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีการนะคะพัฒนามาตรฐานการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาทวิวุฒิหลักสูตรดิจิทัลนะคะอ่ายี่สิบรายวิชาค่ะแล้วก็ยี่สิบภาษาอีกด้วยค่ะแล้วก็มีศูนย์ฝึกอบรมครูอ่าระดับชาตินะคะสองแห่งมีศูนย์การสร้างมาตรฐานและทรัพยากร
อืม อืม
อาชีวศึกษาไทยสื่อดิจิทัลแปดแห่งค่ะและยังมีศูนย์โครงการทวิวุฒินะคะรูปแบบ ซี ซี ที อี จำนวนสี่แห่งอีกด้วยค่ะ
อา ซี ซี ที อี นี่ย่อมาจากอะไรอะครับ
ซี ซี ที อี นะคะก็ย่อมาจาก China Cooperation Chinese Commercial Culture Technology Training Education Employment ค่ะ
อา ก็คือเรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือระดับชาติทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนเหมือนเป็นเมืองพี่เมืองน้องที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือกันทางด้านอาชีวศึกษานั่นเองครับ
ซึ่งอาชีวะนะคะก็ไม่ได้จับไม่ได้ทำความร่วมมือแค่กับต่างประเทศนะคะยังมีการทำความร่วมมือกับสถานประกอบการอีกด้วยค่ะอย่างนิตยาไก่ย่างค่ะพี่ทาม
อืม อา อืม ได้ข่าวว่า เอ่อ เพิ่งมาเมื่อไม่นานแล้วก็ได้ลองไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อา อ่า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ ได้ร่วมมือทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทนิตยาไก่ย่าง ฟู้ดแอนด์เบเวอเรจ จำกัด ขึ้นเพื่อที่จะเอาน้องๆนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาของเราเนี่ยเข้าไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพในบริษัท อ่า ในร้านอาหารของนิตยาไก่ย่าง ซึ่งมีอยู่หลายสาขาด้วยกัน ใช่ไหมครับ ซึ่ง อ่า การทำความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนการที่จะส่งน้องๆเข้าไปเรียนรู้ฝึกประสบการณ์ ที่สำคัญเลยเนี่ยน้องๆที่เข้าไปฝึกประสบการณ์แล้ว หลังจากที่ฝึกแล้วได้ใบประกาศออกมาสามารถที่จะกลับเข้าไปทำงานเป็นระดับ supervisor ได้เลย
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องเป็นตำแหน่งแบบ อ่า ทั่วๆไป เพราะถือว่าได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพกับทางบริษัทโดยตรงแล้ว ซึ่งในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยน้องๆก็ยังได้มีที่พัก อ่า แล้วก็ได้รายได้มีสวัสดิการต่างๆที่บริษัทคอย อ่า ให้การดูแลอยู่ โครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว หนึ่ง ปี แล้วก็จะ อ่า เพิ่งได้เริ่มทำ เอ็ม โอ ยู กันเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็ อ่า การดำเนินโครงการเนี่ยก็จะต่อเนื่องไปอีก สาม ปีด้วยกันนะครับ นอกจากบริษัทนิตยาไก่ย่างแล้วยังมีหน่วยงานภาครัฐอย่างเช่น วิทยาลัยสารพัดช่างตรังเขาจะเปิดศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ด้านนายสมใจผลทวีนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานตรังนะคะ เขาก็ได้บอกว่า อ่า สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานตรังเนี่ย อ่า ได้ให้ฝ่ายมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ และรับรองความรู้ความสามารถ อ่า เข้าพบนะคะ อ่า นายประสบโชคจิตประสงค์ค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการวิทยาลัยสารพัดช่างตรังนะคะ เพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับการขออนุญาตเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานค่ะ แล้วก็การดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติค่ะ รวมถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆค่ะ ตามพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองเนี่ย เมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งทางวิทยาลัย สารพัดช่างตรังนะคะ มีความประสงค์ที่จะขออนุญาตเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานช่าง เอ่อ แรงงานค่ะ สาขาช่างแต่งผมบุรุษค่ะ
อ่าซึ่งการขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเองเนี่ยเขาก็จะต้องมีมาตรฐานที่ทางสำนักพัฒนาฝีมือแรงงานเขาได้กำหนดเอาไว้นะครับ
ค่ะ ซึ่งการขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ จะต้องมีสถานที่ตั้งของศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยที่มีความเหมาะสมค่ะ แล้วก็มี อ่า ครุภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ที่จำเป็นสำหรับการทดสอบมาตรฐานวิมาตรฐานฝีมือแรงงานในสาขา แล้วก็ในระดับที่ขออนุญาตตามที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยประกาศแล้วก็กำหนดค่ะ พร้อมทั้งระบุชื่อศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ ที่จะใช้ในการดำเนินการด้วยค่ะ
อ่าซึ่งนอกจาก การขออนุญาตเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแล้วเนี่ย สารพัดช่างสี่พระยานะครับก็ได้ผนึกกำลังกับกองทัพบกจัดทัพช่างผมจิตอาสาร่วมงานกฐินพระราชทานเพื่อที่จะสร้างโอกาสฝึกวิชาชีพเพื่อสังคมนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ ทางรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยาเองเนี่ยได้เข้าควบคุมกิจกรรมการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนในแผนกคหกรรมศาสตร์ทั่วไปในสาขาเทคโนโลยีความงามซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยก็จะมีการตัดผมให้กับ ตัดผมชายรวมทั้งเสริมสวยของผู้หญิงด้วย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคุณครู วิมวราวงใหญ่เป็นหัวหน้าแผนกใน แผนกคหกรรมศาสตร์ทั่วไปในเทคโนโลยีความงามแล้วก็นายสานนท์มะนาวหวานครูสอนตัดผมชายที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยโครงการอาชีวะช่างผมจิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคมเราทำดีเราทำความดีด้วยหัวใจ เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพ นักเรียนนักศึกษาด้านวิชาชีพช่างผมควบคู่ไปกับการปลูกฝังจิตสำนึกด้านการเป็นจิตอาสานั่นเองครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะพัฒนาเป็นศูนย์ฝึกทักษะกำลังคนวิชาชีพระยะสั้น ส่งเสริมภาพลักษณ์ แล้วก็การปรับทัศนคติของอานักเรียนนักศึกษาให้มีจิตอาสาด้วย รวมทั้งยังเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้เรียนได้ปฏิบัติงานในสถานการณ์จริง เสริมสร้างทักษะวิชาชีพและพัฒนาจิตอาสา ผ่านการให้บริการชุมชน สำหรับกิจกรรมในงานนะครับ ก็จะมีการให้บริการตัดผม แล้วก็เสริมสวยแก่ผู้ร่วมงาน พิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานกองทัพบก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มาเรียนในแผนกคหกรรมศาสตร์ทั่วไป เทคโนโลยีความงาม ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็ถือเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษากับหน่วยงานของทหารนั่นเองครับ สำหรับข่าวต่อมาวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตได้เปิดภาพยนตร์เป็นหนังสั้น ที่มีชื่อว่าอุปทาน เป็นภาพยนตร์ที่ต้องการปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศ แล้วก็ตอบโจทย์นโยบายเรียนดีมีความสุขของท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะไปดูภาพยนตร์นี้ได้ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนะครับ ซึ่ง ดูได้ทั้งในเว็บไซต์ Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนั่นเองครับ
เอ่อพี่ทามพอจะเล่าเอ่อเรื่องย่อให้ฟังได้ไหมคะว่าเรื่องย่อมันเป็นยังไง
ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์สั้นที่มีความยาวอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีด้วยกัน แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดี แล้วก็มีจิตอาสาร่วมสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ แล้วก็ตระหนักถึงการสร้างสมดุลธรรมชาติ แล้วก็ร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมสำหรับเรื่องย่อเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นมหาเศรษฐีเขาเริ่มต้นด้วยการเปิดเรื่องมาก็คือเป็นมหาเศรษฐีชาวตะวันออกกลางเนี่ยได้เสียชีวิตลง มีชื่อว่าฮัสซันฮุเซนบินฮาบินอาลี หลังจากที่เดินทางมาลิ้มรสอาหารไทยที่ภูเก็ต โดยเฉพาะเมนูจากเชฟชื่อดังที่มีชื่อว่าจอห์นนี่ปายาเจ้าของฉายาที่ชื่อว่า The God of South อ่าโดยที่ มหาเศรษฐีชาวตะวันออกกลางคนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้วินิจฉัยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายระยะสุดท้าย แล้วก็เขาก็เลยมีความปรารถนาที่จะมา ทดลองอาหารไทยโดยเฉพาะอาหารใต้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนั่นเอง ซึ่งหลังหลังจากที่มหาเศรษฐีชาวตะวันออกกลางได้เสียชีวิตลงเนี่ยเรื่องราวก็ได้ย้อนไปถึงเชฟจอห์นนี่ปายาผู้ที่เป็นอัจฉริยะด้านอาหารไทย ก็เราจะได้เห็นเรื่องราวของเชฟนะครับว่ามีความเป็นมายังไงถึงได้มาเป็นอัจฉริยะทางด้านอาหารไทยได้ โดยที่เชฟจอห์นนี่ปาย่าเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ปฏิวัติวงการอาหารไทย โดยนำเสนออาหารไทยในรูปแบบใหม่ โดดเด่นแล้วก็น่าสนใจด้วยกัน ทำให้ได้รับความนิยมทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เนื้อเรื่องเนี่ยยังเน้นย้ำไปถึงความสำคัญของการศึกษาแล้วก็การพัฒนาตนเอง โดยการใช้เชฟจอห์นนี่ปาย่า ที่จะเอ่อเล่าจุดเริ่มต้นจากเดิมที่เขาเคยเป็นแค่เด็กบ้านนอกอ่าแล้วก็ช่วยแม่ขายส้มตำจนกลายเป็นเชฟดังระดับโลกระดับโลกนะครับ สุดท้ายเนี่ยเนื้อเรื่องยังจบลงด้วยการส่งเสริมการศึกษาแล้วก็การพัฒนาตนเอง โดยเชฟจอห์นนี่ปาย่าได้เปิดสถาบันการศึกษาเพื่อผลิตบุคลากรด้านอาหารที่มีคุณภาพอีกด้วยครับ
จะเห็นได้ว่าเรื่องเนี่ยน่าดูจริงๆนะคะพี่ทาม
อ่า ก็คุณผู้ชมสามารถที่จะไปดูได้ในทุกๆช่องทางโซเชียลทั้งของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนั่นเองครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยอาอาชีวะของเราเนี่ยก็ได้เปิดรับเด็กนักเรียนใช่ไหมคะพี่ทาม
อ่าเป็นช่วงการเปิดรับช่วงโควต้า
ใช่ค่ะซึ่งอ่า
อ่าครับ สสเองเราก็ได้เอ่อเล็งเห็นว่าการเพิ่มสัดส่วนเด็กอาชีวะให้มากขึ้น ก็คือเหมือนเป็นเป้าหมายหลักอย่างหนึ่งของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาของเรานั่นเองครับ
ที่มาเรียนอาชีวะของเราเนี่ยจบแล้วมีงานทำ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ
อ่า
ซึ่งนายยศพลเวนุโกเศศนะคะ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยก็ได้บอกแนวปฏิบัติในการรับนักเรียนนักศึกษานะคะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่จะเน้นส่งเสริมให้เด็กนะคะ เข้ามาเรียนสายอาชีพมากยิ่งขึ้น โดยจะร่วมมือกับสพท.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ในการประชาสัมพันธ์หลักสูตรต่างๆนะคะ ของอาชีวะของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจับมือกับสถานประกอบการค่ะ จัดการเรียนการสอนนะคะ ในรูปแบบทวิภาคีค่ะ ส่งเสริมการฝึกประสบการณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ให้เด็กเนี่ยมีรายได้ระหว่างเรียนค่ะ ซึ่งส่งผลให้การรับเด็กนักเรียนนักศึกษานะคะ มีการเข้ามาเรียนสายอาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยสัดส่วนของนักเรียนนักศึกษาในสายสามัญกับสายอาชีพนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า แล้วก็
ถ้าเป็นต้องบอกงี้ว่าถ้าสายสามัญเนี่ยเดิมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะอยู่ที่สัดส่วนคือถ้าสมมติเทียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็มีสายสามัญ หกสิบสามจุดหกสี่ ในขณะที่สายอาชีพเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสามหก
ค่ะ
แต่พอเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็ได้เพิ่มเป็น หกสิบเอ็ด ต่อ
สามสิบแปดค่ะ
สามสิบแปด อ่าซึ่งเพิ่มขึ้น
ก็จะเห็นได้ว่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่าครับสำหรับการรับนักเรียนนักศึกษาในสังกัดของสอศเรานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติหรือว่าคุณลักษณะที่จะรับที่ชัดเจน แต่ว่าก็ยังยึดตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่จะร่วมมือกับสถานประกอบการในการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำมีรายได้ระหว่างเรียนลดภาระนักเรียนนักครูแล้วก็ผู้ปกครอง ซึ่งจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาชีวะเราไม่สามารถผลิตกำลังคน ได้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดแรงงาน
ค่ะ
ในปีหนึ่งเนี่ยน้องพิมพ์รู้ไหมว่ามีเด็กอาชีวะที่เรียนจบไปเนี่ยกี่คน
เอ่อไม่ทราบเลยค่ะพี่ทาม
อ่า คือในปีหนึ่งเรามีแค่ สามแสน คนแต่ว่า ตลาดแรงงานเนี่ยต้องการกำลังคนที่จะไปผลิตหรืออยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยถึง สามถึงสี่ เท่าตัวเอง
อืม
ซึ่งเราสามารถผลิตได้แค่คิดเป็นหนึ่งเท่าตัวเท่านั้นเอง
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือเหมือนเป็นเป้าหมายหนึ่งของสอศเราในการที่จะเพิ่มสัดส่วนของเด็กอาชีวะที่จะมาเรียนในสายอาชีพมากขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะไปที่กันข่าวสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้
ครับผม
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะได้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งนายยศพลเวณุโกเศศนะคะเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยได้เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะชั้นสายสะพายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะของสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายให้กับข้าราชการในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะนับว่าเป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติและเกียรติอันสูงยิ่งของวงตระกูลค่ะเพื่อรำลึกว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับพระราชทานนี้นะคะเกิดจากความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจสร้างผลงานในหน้าที่ราชการนะคะจนเป็นที่ประจักษ์ค่ะมีความประพฤติดีมีความวิริยะอุตสาหะค่ะมีความซื่อสัตย์และเอาใจใส่ต่อหน้าที่ค่ะ อ่าแล้วก็ผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะชั้น ประถมาภรณ์มงกุฎไทยนะคะมีด้วยกันจำนวน เจ็ดสิบสี่ รายค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านข้าราชการทุกท่านนะครับที่ได้รับ เครื่องราชนี้ด้วย
เครื่องราช ค่ะ
ครับผมสำหรับรายการอาชีวะอัปเดตของเราในสัปดาห์นี้นะครับก็มีข่าวสารต่างๆหลากหลายที่ได้อัปเดตไปให้คุณผู้ชมได้ชมกันสำหรับในสัปดาห์นี้ก็ มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ